โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Free Fire ครับแล้วก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Malbat นะครับผมก็ วันนี้ผมมี skill มาแนะนำนะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับที่เพิ่งอัพมานะครับเขาเพิ่ง buff ตัวของทัศยะนะครับให้เหลือใช้แค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็ใช้ได้ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าเรายิงศัตรูล้มได้นะครับเราก็สามารถใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ยิงล้มได้เรื่อยๆก็ใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่เราจะทำได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็เลยมี skill มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะเล่นตัวนี้มันก็คล้ายๆทัศยะเหมือนกันนะครับตีด้วยทำลาย ice wall ด้วยนะครับผม เราไปดู skill กันเลยนะครับผม นี่จะเป็น skill ออสการ์นะครับ skill ใหม่นั่นเองนะครับก็ที่เขา nerf ทัศยะก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าให้ทุกคนสนใจ skill ใหม่นะครับที่เข้ามานั่นเองนะครับ โอเค แนะนำก็เป็นออสการ์นะครับเพราะว่าจะทำลาย ice wall 3ลูกข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ระวังเสียหาย 25 หน่วย cooldown 45 วิ cooldown เร็วมากนะครับก็คือใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมใน1 fight นะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 จะเป็นแอนดูนะครับที่แนะนำก็คือจะทำให้เกราะอึดขึ้นนะครับ 40% เลยนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 3 จะเป็นฟอร์ดนะครับเพิ่ม HP 10 หน่วยนะครับผมแล้วก็ cooldown 20 วินะครับผมก็จะได้ fight ได้เรื่อยๆเลยนะครับหน้า fight หน้าตรงนะแล้วก็จะเป็นไอรินะครับที่แนะนำก็คือตั้ง ice wall ฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับ10 หน่วยนะครับผมในระยะ15ในระยะ5 เมตรนะครับผม พี่อะไร <laughs> โอเคสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นล็อกคูณนะครับก็คือลด cooldown นะครับ 15% นั่นเองนะครับผมก็คือจะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรา เอาไปบวกกับออสการ์นะครับจะทำให้ออสการ์ cooldown เร็วขึ้นนะครับผม 15% เลยนะครับแล้วสำหรับกล่องเสริมนะแนะนำเป็นกล่องชุดเกราะนะครับลงไปก็จะได้เกราะ2หมวก2เลยนะครับผมจะได้เล่นง่ายๆนะครับก็ตัวจะได้ไม่บางนะครับผม โอเคนี่ก็เป็น skill ที่แนะนำสำหรับ patch นี้นะครับที่จะเอามาเล่นแทนทัศยะนะครับมันก็อาจคล้ายๆกันแต่ว่า ตัวนี้เราจะ เวลาเรา dash ไปเนี่ยมันจะม้วนยิงไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่ามันจะม้วนตรง มันจะตรงไปเลยนะครับเราต้องได้หักเลี้ยวเองนะครับหักมุมกล้องเองนะครับผมเราจะแบบว่าม้วน ปุ่มอนาล็อกของเราไม่ได้นะครับเหมือนทัศยะนะแต่ skill นี้ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในโซนกันเลยนะครับในโซนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผม
Kill. Dominate. Double kill. Dominating. Double kill. Triple kill.
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทัศยะเอ้ยไม่ใช่ทัศยะสำหรับออสการ์นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับผมเกมนี้ผมตัดมาจาก stream นะครับผมอาจจะได้ไม่ได้ไปพากนะครับอาจจะให้ดูยาวๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วไม่เบื่อก็ ขอดูให้จบคลิปด้วยนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะครับเราตัดไปดูกันในเกมเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้แค่ช็อตเดียว
เฉยไอ้สัตว์กูได้ปืนแม่
อันนี้แบบ
ได้ปืนแล้ว
ว่าช็อตเมื่อกี้เราเอาปืนมาเราเอาแต่ปืนไกลไงยิงเลยเราค่อยค่อยเอาปืนไกลยิงนะ
ขอของหน่อย ไปที่คลังแสง
กูยังไม่ได้ช็อตบวกแบบตึงๆเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ถ้าใหญ่ๆกูโยนเลยละกูใบกู
เราต้องไปเล่นมุมสูงเลยเนาะ ไปพี่
ไปตรงนั้น
มาวิลล่า
ปามา
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
ต้องหามุมเล่นให้ได้
มันได้มีบ้านสีอย่างว่านี่บ้านเหลืองวะชมพูวะ
พาเดินเลยโยพาเดินเลย
เอ้ยมีวอล
เฮ้ยแต่มันมีไอ้บออยู่
วอลที่มึงบวก
เฮ้ยคนผู้ มันเข่าโกดังสุดท้ายเลย
เฮ้ยกูโดน skill
หลังพร้อมปะ
ดาวกูดาว
หนากูเจ็บหนากูเจ็บเจ็บจัดเลยตุน
ก่อน
ไป
กูร่วง
ดาว
มีเลยขวามือยังไม่ได้โดนนะ
ซ้ายเต็มเลยซ้าย
มันบวกกันยับเลย
เฮ้ยทั้งเขานะทั้งเขาเขาสลิง เอาปะ
เออ
ปิดก่อนเนาะ
ลากไปได้คิวนึง
โอเคกำลังไปตามมาเลย
กูเล่นออกน้องกูเล่นออกน้อง
ดันเลยดันเลย
ข้างในวะ
กูดันชิดเขานะชิดเขาขวานะ
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
สวยสวยตุน มีจักโตปะ เดี๋ยวอ้อมขวาให้
มีตัวเดียวสอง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 
เฮ้ยกูตามไม่ทันเลย
ตามแล้วตามแล้ว
ร้อยร้อยเอ้ยร้อยร้อย
มันยิงบ่โดนวะ
มันมาซ้ำมันมาซ้ำกูมันมาซ้ำกู
โอ้ยหลังยิงหลังยิง
ไปที่คลังแสง
เฮ้ยมันโหนสลิงหนีมันสุดได้สุดสุดได้ ไปวะไปวะไปวะไป
ดาวดาวดาวสลิงดาว
Double kill.
ขอบคุณนะ
ถอยก่อนแม่งลังยิงแม่งก้อนน่าแตก
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งข้างสะพานให้มีสองก้อนวะสู
กูมี
มีอันเดียวเอาปะ
ขอหน่อย เอาเอาพูดก็ได้เอาเก็บไว้เลยแบ่ง
เก็บเสียงนะอยู่นี่
ของอยู่นี่
เดียว
เริ่มโจลงมาโจงเทิงเลยโจ
เดี๋ยวแล้ว เฮียสามโตดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ดาวสองดาวสอง
สามตัวตุนสามตัว
เบิดเบิดเบิด
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
มาซ้อนนะซ้อนนะ
ไปซอยนะ
นี่เมื่อข้านั้นไปสองนัดเนี่ยนั่น70แม่
แม่งตกใจเบิดแม่งนึกว่ามีตัวเดียว หามอย่างสามตัวเนาะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอา
แต่ว่า
โคบแน่โคบนะ
ดาวสองดาวสองตุน วงไม่ต้องมุดลงใจแน่นอนเลยว่ะวง
นี่เลยอยู่เฮิงอยู่เฮิงให้กาวให้กาวเป็นเขาเลย เนินต่ำเนินสูงแม่งเล่นยากจัด เฮ้ยมีคนนำกูมีคนนำกู
ระวังนะ
เอ้าเหี้ยเก็บของอยู่ตรงไหน
เออแม่งคนยิงกูข้างใต้
เออหน้ามึงเลย ก่อน
ดาวหนึ่ง
รอ
ทั้งเขามีอีกแบงค์ทั้งเขามีอีกมา
พี่พี่
มีตัวขึ้นไปหามีตัวขึ้นไปหา
เอาชิบหายแล้วถึงยิงดากบ่เนี่ย
มีบ่มีนะบ่มี skill นะ
นี่หนากูหนากู จะดาวจะดาวจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง ดาว ดาวอีก
Rampage. Killing spree.
เป็นเรื่องของพันยาเป็นเรื่องพันยาก็ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
เราลงไปพร้อมกัน
เฮ้ยนอกวงนะนอกวงนะใบวะ เล็งอยู่เล็งอยู่ขาควบอยู่
ปฏิ
โอ้โหแม่ง
โอ้ย
โอ้โห
โทษทีตุนโทษที เธอหน้า
ทางใต้นะแบงค์ลัง airdrop ลัง airdrop ตัวหนึ่ง
เธอหน้าก็จังบาลาดอกตุน หลายโง่เลย
แม่งเอ้ยกด scope บ่ติด เจ็บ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  เออถือยกของแม่มันนี่ ลัง airdrop เลยตุน
เดี๋ยวตุนระวังระวังระวัง
หัวแตกหัวแตก
สวย
ไอ้ว่าขวามีนะตุนนะเออ
ซ้ายซ้ายแบงค์ซ้ายสลิงสลิงเจ็บเจ็บเจ็บ เปิดโคโดแล้ว
ตัวใต้ยิงกูมาดูใจเย็นอยู่ตัวใต้ยิงกูมาตัวใต้ยิงกูมา
ตาย
ลงได้ลงได้ลงได้ออกขวาออกขวา
เอาเลยเขาเลยเขาเลยตัวนะ
เฮ้ยตัวเรื่องยิงกู ตัวเรื่องยิงกู
101ดาว
ตัวเรื่องยิงกู
Killing spree.
เอาตัวเดียวตัวเดียวเอ้ยมันนะสองตัว
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวกูเปิดวงไฟให้
ไปนึงดาวดาว
ดาวแล้วตามแล้ว อยู่ใส่อีก ตัวท้ายครับตัวท้าย
อยู่ในอุโมงค์เลยละ
น้ำหมกตุนน้ำหมกตุน
เอ้ยเอ้ยเอาเลยแก
จะตาย สวย หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้
<laughs> สวย
เกมเลยกู
ทำ